เอามานี่ลูกเอามาเล่นตรงนี้ วัวแดงวิปครีมขโมยตุ๊กตา มันเอากลับบ้าน <laughs> ของวัวแดง มามานี่ไอ้วิปครีมขโมยตุ๊กตา มาแล้วลูกมา ไปนู่นแล้ว นี่ของวัวแดง มาเร็ว มานี่เร็ว เข้าบ้านยัง เด็กๆ วิปครีมมานี่มาขอจับหน่อย นั่งมา นั่งมานั่งมา ตัวรถมา เอามาเล่นที่บ้านมาเล่นนี่ลงมา ไปเล่นที่บ้านเขายาวไป ลงมานี่ รถมารถมา มานี่นะ จุ่ม มาแดงข้าไป วิปครีมอย่าเอาลง ไอ้แสบ มันเอาไปแล้ววัวแดงสู้ เร็ว วิปครีมมามานี่ ไอ้แสบ